สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าวมือถือจากพรานทะเล
และ หลุมฝังศพเหล่านี้นะครับเป็นของ B
C
B
C
B
C
B
C.
ของ ประชาชนทั่วไปข้อ C ครับ
สุลต่านโบเกียทรงปกครองแผ่นดินในระหว่างปีพุทธศักราช 2028 ถึงพุทธศักราช 2067 ยุคสมัยของพระองค์ถือเป็นยุคทองของบรูไนเพราะได้ขยายอำนาจไปจนถึงคาบสมุทรมาเล ซึ่งหลังจากครองราชย์ได้ 39 ปีก็ได้เสด็จสวรรคตและพระบรมศพของพระองค์ได้ถูกฝังไว้ที่โกตาบาตูแห่งนี้ครับหลังจากนั้นประชาชนชาวบรูไนก็ได้ใช้พื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่ฝังศพเพื่อให้ร่างไร้วิญญาณของตนได้อยู่ใกล้กับองค์สุลต่านอันเป็นที่รักนั่นเองครับ นอกจากเรื่องราวดีๆที่เราได้ทราบกันไปแล้วประเทศบรูไนแห่งนี้ก็ยังมีความน่าสนใจอีกมากมายเพราะเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยติดอันดับโลกซึ่งคุณวิกรมก็มีข้อมูลที่น่ารู้เกี่ยวกับประเทศบรูไนมาฝากกันด้วยแหละครับ
บรูไนนั้นถือว่าเป็นประเทศซึ่งได้มีค้นพบน้ำมัน มาหลายสิบปีก่อนครับ ทำให้ชาวบรูไนนั้นมีรายได้ต่อหัวนั้นสูงที่สุดประเทศหนึ่งของอาเซียน แต่อีกไม่เกินประมาณ10 ปีบรูไนก็จะไม่มีพลังงานเหล่านี้แล้ว ฉะนั้นตอนนี้รัฐบาลบรูไนนั้นกำลังกังวลครับ ถ้าเกิดว่าพลังงานของบรูไนหมดแล้วต่อไปจะทำยังไงกับบรูไนนั่นก็คงเป็นปัญหาครับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ฉะนั้นรัฐบาลตอนนี้กำลังมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์ ก็คือกลายเป็นศูนย์การค้าศูนย์การการท่องเที่ยว ซึ่งบรูไนนั้นอยู่ใกล้กับสิงคโปร์จะทำยังไงให้บรูไนนั้นกลายเป็นสิงคโปร์2นั่นคือโจทย์ที่รัฐบาลบรูไนกำลังต้องวางแผนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเมื่อบรูไนไม่มีน้ำมันหรือไม่มีแก๊สนั่นเองครับ
ยอดเลยนี่คือฮีโร่
ฮีโร่ค่ะ
ครับผมสุดยอดเลย2 คะแนน
2 คะแนน
นี่
โอ้ไม่ธรรมดาเลย
3 ข้อติดเป็นไงครับรอเลยรอเลย
นี่ ปรบมือให้หน่อยครับ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ครับและในสัปดาห์นี้ทีมแชมป์ของเราได้แก่เจ้าบ้านโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ครับ และสำหรับทีมแชมป์ของเรานะครับวันนี้โรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะครับมีเกียรติบัตรและเงินทุนศึกษามูลค่า 20,000 บาทมอบให้ครับ
ทีมสีแดงที่ได้พี่รอนเป็นผู้นำไม่ต้องเสียใจค่ะ
โอ้โห
ครับ
เพราะว่าเรามีเงินรางวัลปลอบใจ 10,000 บาทค่ะ
เย้ ต้องให้เขาบ้างครับ
และแน่นอนครับว่าในสัปดาห์นี้นะต้องขอขอบคุณนะครับเหล่าบรรดาดาราของเรากันด้วยครับคุณกายรัชชานนท์คุณฮารุสุขประกอบและพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มคร
ขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณด้วยครับกับผู้ใหญ่ใจดีของเราสพฐสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ขอบคุณครับผม
SCG 100 ปีซัมซุงครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับและขาดไม่ได้เหมือนกันวันนี้สนุกสนานกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเสียงเพลงเพราะๆจากวงโปงลาง วันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนขอบคุณโรงเรียนกัลยาณวัฒน์และอุดรพิทยานุกูลด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ วันนี้น้องๆ คงได้ทำความรู้จักกับกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไปแล้วนะครับ พี่ไอน์สไตน์ก็เลยมีคำถามมาถามว่าหลุมฝังศพมากมายบริเวณรอบๆสุสานแห่งนี้เป็นของใคร ข้อ A ข้าราชบริพาร ข้อ B ประชาชนทั่วไป ส่งคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียน ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า 1,000 บาทไปเลยครับ สัปดาห์หน้านักคิดตะลุยอาเซียนยังคงมอบความพิเศษกับการบุกไปเยือนจังหวัดระยองนำทีมความสนุกโดยตลกซุปตาเมืองไทย พี่หนุ่ยพี่ตั๊กพี่หนูเล็ก
ลวนละลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกวันที่ดูยังเขียนว่าเสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
เตรียมพบกับความสนุกแบบไร้ขีดจำกัดในนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together ทุกวันพฤหัสบดี 6 โมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวี